การสู้นะฮะเรียกว่าอุปสรรคต่างๆนะครับ จะต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเอาเข็มขัดแชมป์ไปให้ได้เนี่ยต้องเปลี่ยนชีวิตเดิมๆให้มันดียิ่งขึ้น นะฮะเป็นหนังแน่นอนชื่อบอกอยู่แล้วนะ The Biker Riders นะฮะเป็นหนังเกี่ยวกับการขี่มอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ฟอร์มดีแต่ว่ากระแสค่อนข้างจะเงียบอยู่พอสมควรนะครับถึงก็บอกว่าดูทรงแล้วเนี่ยอาจจะขายได้ยากในตลาดต่างประเทศนะฮะแต่ว่าใครที่ชอบหนังในแนวนักบิดนะฮะก็คือซิ่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นการซิ่งมอเตอร์ไซค์แบบย้อนยุคนะเพราะว่าบรรยากาศของหนังหรือฉากหลังของหนังเนี่ยจะเป็นยุค หกสิบ นะฮะเอาตำนานเรื่องจริงของแก๊งมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาขึ้นจอใหญ่นะครับโดยตัวหนังเนี่ยจะเล่าถึงความขบถในอเมริกานะครับมีเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่มันเปลี่ยนไปนะฮะจากยุค หกสิบ ไล่มา เจ็ดสิบ แปดสิบ ทุกอย่างเนี่ยต้องเปลี่ยนไปใช่ไหมครับเช่นเดียวกับตอนนั้นเนี่ยแน่นอนครับอาจจะมีขนบเดิมๆที่ยังคงยึดติดอยู่แต่เมื่อต้องเปลี่ยนไปเพราะกลุ่ม biker เนี่ยนะครับต้องไปติดตามตรงนี้กันนะฮะโดยตัวหนังเนี่ยจะพูดถึงนางเอกนะครับนางเอกของเราเนี่ยไปเจอกับพระเอกพระเอกนี่เป็นสมาชิกในแก๊งมอเตอร์ไซค์นะฮะแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสมาชิกใหม่นะครับพอไปเจอกันปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ออกไปผจญภัยโลกกว้างขี่มอเตอร์ไซค์กันไปนะครับมันจะมีสถานการณ์บีบบังคับนะฮะให้พระเอกของเราเนี่ยต้องเลือกนะฮะระหว่างนางเอกนะฮะกับความจงรักภักดีกับแก๊งนะฮะจะเลือกอะไรต้องไปดูกันยิ่งพระเอกเราเป็นสมาชิกใหม่ด้วยแล้วนะฮะซึ่งตัวหนังเองเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสร้างเสร็จมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วแหละแต่ว่าเจออุปสรรคในเรื่องของการจัดจำหน่ายนิดหน่อยนะฮะทำให้ต้องเลื่อนสองปีนะเนี่ยเป็น
มันดีใช่ไหมเมื่อไรที่เป็นฉัน ฉันดูคล้ายกับคนในฝันของเธอใช่หรือเปล่า ถ้าเธออยากรู้อะไรมากกว่านั้น ถ้าเธอเห็นอะไรบางอย่าง เธอจะผิดหวังมากมายแค่ไหน รู้ไหมว่าอะไรอะไรจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ โอ้
ที่ที่พยายามหาทางให้ตัวเองดังให้ได้บนเวทีราชดำเนินนะครับคนที่สามครับเพชรดำเพชรยินดีแล้วคนที่สี่